แต่สาธุนรุทนบริษัทหาัางยการบันทึกเสียงวันนี้ก็คงเป็นวันที่8ตุลาคม2527 26สำหรับพศนี่จะเลยๆไปเรื่อย <c oughs> เป็นนั้นว่าเป็นวันที่8ตุลาคม2526ขณะที่บันทึกนี้อาการป่วยไข้ไม่สบายยังมีมากอยู่แต่ก็ทำ เท่าที่ทำก็เพราะว่าถ้าทำเรื่องเกี่ยวกับธรรมะจิตใจเป็นสุขสุ่มเสียงก็อาจจะไม่ดีตามสมควรเพราะแหบแพ้งมากก็ไม่เป็นไรทำไปเพื่อเป็นการสนองคุณพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านทรงให้ความวิชาความรู้ไว้ตามสมควรถึงแม้ว่าความรู้นี้จะเป็นการเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร ให้กันได้ไ้ตามที่มีสำหรับวันนี้ก็อยาขอต่อเมื่อวานนี้เ <c oughs> มื่อวันก่อนพูดไว้ถึงเรื่องของของเปลือกแข่งความดีสำหรับเรื่องราววันนี้ขึ้นต้นตามนี้ตามพระไตรปิฎกเล่มที่11หน้าที่27 ในเรื่องราวของนิคโครทปริพาชกหรือว่าโอุธมบริกาโสรแต่งกล่าวว่านิคโครทปริพาชกกล่าวทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการหน่ายบาปด้วยตะบะเป็นกริยาที่ถึงแก่นหรือถึงยอดด้วยเหตุเพียงเท่าไรขอประทานบร,รกาสขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงให้ข้าพระพุทธเจ้าถึงยอดถึงแก่นแห่งการนายบาปได้เถิดพระเจ้าค่าสมเด็จพระผู้มีพระภาตัดว่าดูก่อนนิโครธะบุคคลผู้มีตะบะในโลกนี้ <c oughs> เป็นผู้ซึ่งวรแล้วด้วยซึ่งวรนสี่ประการแล้วก็ซึ่งวรนสี่ประการนั้นเป็นเช่นไหนก็ทราบอยู่แล้ว ถ้าดูก่อนนี้ครูทะเพราะว่าบุคคลผู้มีตะบะเป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการข้อที่กล่าวต่อไปนี้จงเป็นลักษณะของเขาเพราะเป็นผู้มีตะบะเขารักษายิ่งซึ่งศีลไม่เวียนมาเพื่อเพศอันเลวเขาเสพเสนาสนะอสงัดเป็นต้น และเขาละนิวรห้าเหล่านี้เป็นอุปกิเลสแห่งใจทำให้ปัญญาถอยหลังมีใจประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่งที่สองที่สาที่สทั่วไปเขาย่อมระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมากคือลึกถึงชาติที่1บ้างที่2บ้างที่สบ้างที่4บ้างที่5บ้างเป็นต้น แล้วก็สิบชาติบ้างยี่สบชาติบ้างสาสบชาติบ้างสี่สิบชาติบ้างห้าสิบชาติบ้างร้อยชาติบ้างพันชาติบ้างแสนชาติบ้างตลอดสังวัต์กับเป็นอันมากตลอดวิวัตกรรเป็นอันมากตลอดสังวัต์กับเป็นอันมาก,ลาก,ลมากแล้วก็ในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนี้ มีโคตรอย่างนั้นมีผิวพันธ์อย่างนี้มีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกอย่างนั้นมีกําหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้นแล้วไปเกิดในภพนน้มาในภพนั้นแล้วก็มีชื่ออย่างนั้น <c oughs> มีผิวพันธ์อย่างน,นั้นมีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกอย่างนั้น มีกำหนดเพียงอายุเท่านั้นครั้นจุติจากภาพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้เขาย่อมลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมากพร้อมท่าการพร้อมทั้งอุเทศด้วยบริการชนี้ทรงกล่าวว่าดูก่อนนิครทะท่านจะสำคัญข้อความนี้เป็นเช่นไหนถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตาบะ จะบริสุทธิ์หรือไม่ตอนนี้ครธากลับทุนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบาบะบริสุทธิ์แท้ไม่บริสุทธิ์ก็หามิได้เป็นกิริยาที่ถึงยอดและถึงเก่นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตัดว่าดูก่อนนิโครธทะ การในบาปด้วยตบะด้วยเหตุเพียงเท่านี้เป็นกริยาที่ถึงยอดหรือถึงแก่งก็หามไม่ได้ที่แท้เป็นเพียงถึงกระพีเท่านั้นอารันดาท่านพุะธบริษัทต,ตอนนี้ก็มาย่ําเท้ากันตรงนี้หน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าจะเลยไปสักลก็จะเคยเข้าใจยากกรวมความว่าสมเด็จพระพุทมีพระพาเจ้าทรงตรัสก,กนิโครธ ซึ่งวันก่อนโน้นท่านได้พูดถึงเปลือกแล้วถึงกับถึงถึงอะไรถึงสกเก็ดถ้ะถึงเปลือกมาก่อนมาในตอนนี้องค์สมเด็จพระจินวรทรงตรัดถึงกับพีของความดีที่เป็นองค์ทรงตรัสสำหรับกับพีของความดีนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทขอบรรดาเพื่อนพิสุสมันเนทั้งหลาย อุบาสุอบาสิกาทั้งหมดขอได้โปรดจงอย่าลืมสะเก็ดของความดีเรื่องการถอยหลังการปฏิบัติเนี่ยมีความสำคัญมากอันดับแรกถอยหลังไปว่าตอนไหนที่องค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสนาทรงตัดว่าจริยาของพราหมณ์ผู้มีความเปลือยไร้มัญญาติ การปฏิบัติทั้งหมดเป็นของใช้ไม่ได้นั่นไหมายความว่าไม่ใช่เป็นอุปกิเลสอย่างเดียวมันเป็นกิเลสหนามากซึ่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าจงอย่าทำอย่างนั้นที่ท่านว่าไม่ดีนี่เราต้องไม่ทำ แล้วต่อมาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าเป็นจริยาของผู้ทรงตบะคือความดีทำถูกต้องแต่ว่าเป็นอุปกิเลสนั่นคือทำถูกแต่ใจไม่ดีใจมีความโอ้อวดปรารถนาการนิยมส่งเสริมของบุคคลอื่นต้องการให้เขามีความเคารพนับถือ แล้วก็มีการอิจาราศิยาบุคคลอื่นเป็นต้นแล้วก็มีมานะการถือตัวถือตนเป็นพิเศษคิดว่าเราทำอย่างนี้ดีแล้วทำไมคนทั้งหลายจึงไม่มีความเคารพนับถือในเราอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ดันไปนับถือบุคคลที่ปฏิบัติไม่ดีไม่ชอบมีทรัพย์ยสมบัติมากมีอาหารการกินมาก อย่างนี้องค์สมเด็จพระพูทมีพระภาคเจ้ากล่าวว่าเป็นอุปกิเลสข,ขอบรรดาเพื่อนวิสุสะมเนน้นมมสุบริกาถอยหลังไปจำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไว้ว่าเราจะไม่ทําตลอดไปต่อไปตลอดชีวิตสิ่งที่เราจะปฏิบัติตามองค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ก็คือพยายามดูสความดีขั้นสะก,กิดแต่ความดีขั้นสะก,กิดก็ถ้าไม่มีในบรรดาท่านพุทธบริษัปทปุพเพนิวาสานุสติยานด้วยการะระลึกชาติได้มันก็ไม่มีผลบางท่านเวลานี้ทำกันไม้มากและวพราะวิาชานี้เป็นสาธารณะ ในสมัยปัจจุบันกำลังนี้พูดอยู่นี่เป็นเดือนตุลาคม2526การระลึกชาติก็ดีหรือว่าทิพปอยโคขานก็ดีการท่องเที่ยวปในพบต่างๆก็ดีอันนี้คนทำกันเป็นได้นับแสนความจริงอาตมาที่บอกว่านับแสนนี้อาจจะน้อยเกินไปสำหรับความเป็นจริง เพราะเวลานี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงรู้สึกว่าจะมีกำลังเหนือพระที่พูดนี่ไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นพระความจริงเป็นเช่นนั้นพระบางท่านท่านก็นเลยไม่เชื่อความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนมา หาว่าเป็นอุปาทานบ้างหาว่าเป็นโอพาตบ้างหาว่าทำนอกเหนือไปบ้าง <c oughs> ดีไม่ดีอแต่มาเองก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้โอ,โอตริมนุษธ,ธรรมบ้างแต่ข้อนี้ไม่เป็นไรบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายพราะมีญาติโยมพุทธบริษัทเป็นพายาน เรื่องกาวกล่าวหากันเป็นของธรรมดาของบุคคลเลวก็ดูในด้านเอาปุปกิเลสบรรดาญาโยมพุททบริษัทจะเห็นว่าคนเลวนะ่ะเขาไม่มองเห็นคนดีว่าดีอาตมาเองก็ไม่ยอมรับว่าตนเองเป็นคนดี <c oughs> แต่ความรู้ที่องค์สมเด็ดจริชินสีให้มาก็มาแบ่งกันทำได้เล็กๆน,น้อยๆก็มาแบ่งกันตางกำลัง เจนิ่งกอบรรดาเต็มปุตรบริษัททุกท่านจงสงวนความดีขั้นสะเก็ดไว้และก็มีหลายท่านที่กลับไปบ้านบอกทำไม่ไหวก็เลยพระบางท่านบอกว่าการฝึกมโนยิธินี่เป็นการสะกดจิตเอาคนนั้นอีกก็รู้สึกว่าหลวงพี่เหลืองนี่แกนหนักมากอยู่สักหน่อย พระกาสาวพัดเป็นธงชัยของพระอระหรันต์เป็นปัจจัยบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านมีความเคารพนับถือยังชีวิตอยู่ด้วยความสุขยังชีวิตอยู่ด้วยต่างบนกำลังความดีของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท แต่ว่าควรที่จะส่งความดีที่องค์สมเด็จพระสงส์ัสดิโสภาคมอบไว้เป็นการสมควรการกระทําตนอย่างนั้นบรรดาแทนพุทธบริษัททุกท่านเขาเป็นผู้ประกอบด้วยปกิเลสอย่างหนักไม่เข้าถึงแม้แต่สเก็ดของความดีในพระพุทธศาสนาที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่พูดให้ใครโกรธ พูดในท่านนั้นหลายมีความรู้สึกตัวว่าการที่คนจะพูดยังไงคนในโลกนี้ไม่ใช่ว่าดีเสมอไปด้วยเครื่องแบบเครื่องแบบไม่ใช่เป็นเครื่องวัดความดีการวัดความดีที่อยู่ที่ความบริสุทธิ์ของจิตฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นบิสุทธิ์สมานนิน,นอมบาสุบัติกา ที่เป็นสาวกองสมเด็จพระธรรมสามิตรก็จงอย่าถืออย่าทำลายสเก็ตของความดีอย่าไปนิยมชมชอบอุปกิเล,ลสรักษาสเก็ตให้ทรงตัวหลังจากนั้นก็เข้ามารักษาเปลือกให้ทรงตัวเปลือกทรงตัวก็คือศีล <c oughs> เราจะไม่ละเมิดศีลด้วยตนเอง <c oughs> สำหรับครวัตจะต้องมีศินห้าบวกกรรมบท1สิ 10. ไม่เช่นนั้นความเรียบร้อยของจิตจะไม่มีจะน้อยเกินไปต้องรักษากายวาจาใจาให้เรียบร้อยจริงๆไม่เบนเวนเป็น,ปน,ปน,ปนภยัยกับใครทั้งหมดแล้วก็พิสุสัสมนเนรต้องทรงศีลให้ครบถ้วนพิสุรพร้อมในศีลท่านละอภิสมาจารย์ สมเสินสิบล้อมด้วยเสยกีวัตเจ็ดสิบห้าอันดับแรกต้องเป็นอย่างนี้นะครับและตอนต่อไป <c oughs> <c oughs> ก็ทุกท่านพยายามระงับติวอนห้าประการดิวอนห้าประการหนึ่งก็นหนึ่งมีความพอใจในกรรมคุณผมจะมาธิบายสอง เราต้องขอโทษหนึ่งต้นระงรับความพอใจในกรรมคุณสำหรับเครว่าที่แต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งงานยามปกติอาจจะมีความพอใจแต่ว่าเวลาที่จะปฏิบัติทำความดีระงับความพอใจเสียสำหรับวิสุทธิ์สมณีน,นยังตัดไม่ได้ต้องพยายามระงรับไว้เป็นปกติเพราะเราเป็นปูชนียบุคคล อย่าปล่อยให้ใจดิ้นรนเป็นได้ของกามาคุณมันจะเลวเราไม่ใช่ครวาดในบรคการในสองฆรวาดก็ดีพระก็ดีเท่งก็ดีต้องพมายามระง,งับความโกรธความย่บาด <c oughs> ที่ผมถือว่าต้องระง,งับก็เพราะว่าบางทีเราจะตัดไม่ได้กาาคุณก็ดีความโกรธความย่บายก็ดี จะตัดกันได้จริงๆต่อเมื่อถึงพระอนาคามีผลในเมื่อเรายังเป็นปุถุชนหรือว่าผู้ปฏิบัติถึงมรรคเบื้อตนยังตัดไม่ได้เมื่อยังตัดไม่ได้ก็ปล่อยให้มันดิ่งคึกคักคึกคักอยู่ในใจเหมือนกับขังเสือไว้ในกรงย่ะปล่อยให้มันโดดออกมาทางปากจะปล่อยให้มันโดดมาทางกายอย่างนี้ใช้ได้ ยังชื่อว่าเป็นปูชนียบุคคลชั้นผู้น้อยคือชั้นสกเก็ตเป็นสกเก็ตขึ้นความดีในพระพุทธศาสนาก็พอใช้ได้แล้วก็ต่อไประง,งับความง่วงเหงาห้องนอนขณะที่ปฏิบัติปฏิบัติความดีเรื่องความง่วงเหงาห้องนอนนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นมิสูสมณเองก็ดีเป็นพระละไวาก็ดีโปรดทราบ ว่าการง่วงกับการเพลียมีการคล้ายคลึงกัน่ังนั้นการปฏิบัติเพรกรรมฐานจะเป็นด้านใดก็ตามให้รักษากำลังใจแค่จิตเป็นสุขด้านกายนี่ต้องระวังให้มากอย่าฝืนกายตามที่อง์สำเร็จพระผู้มีพระภาาเจ้าทรงตรัดว่าให้เว้นหนึ่งอัตตะกรรมฐานนิยก จงอย่าทำตนถึงขั้นทรมานอย่าตั้งเวลาเกินพอดีบางท่านตั้งเวลาไว้เท่านี้ถ้าเวลายังไม่ถึงกำหนดเราเลิกไม่ได้เสียสัจจะอย่างนี้ใช้ไม่ได้และบางท่านเวลาจะปฏิบัติจะทำาพระตั้งใจอยากได้เกินไปถ้าอาการแนวสำเร็จการนี้มีอยู่กับบคุคคลผูาา้ใดบคุคคลผู้นั้นไม่มีผลในการปฏิบัติ พระองค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิสุภคตัดไว้ตั้งแต่วันแรกแสดงวัธรรมเทศนากับปัญญวัคคีฤสีทั้งห้าให้เว้นส่วนสุดสำแดงการนเสียแล้วก็พยายามทรงกำลังแค่มัชฌิมาปฏิปทาคือทำใจสมบับายพอจิตเป็นสุขเห็นจิตมายะฟุ้งซ่านทนไม่ไหวก็เลือกเสียพักผ่อนก่อน วันเวลาไม่มีเท่านั้นถ้าคืนทำไปจะเกิดเครียด <c oughs> ถ้าทนต่อการเครียดไม่ช้าก็จะเป็นโรคเส้นประสาทที่ก็บอกว่าปฏิบัติกรรมาฐานเป็นคนบ้าเนนะี่ยเรื่องมันเป็นอย่างนี้คัดค้านคือต้านทานคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาส,มสมาัมพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิบัติตามพระองค์ก็ไปเหตุให้คนเล่าลือก,กันว่าการจเจริญกรรมาฐานบ้ามาก ไดความจริงการเจริญพระกรรมฐานเขา้าระงับความเป็นบ้าเนื้อข้อต่อไปก็ไม่ได้กว่าได้แก่อุทจรักกุจจาร,รมณี่พุ่งส่้นลำคาญนี่การปฏิบัติต้องหลีกเลี่ยงการพุ่งสั้นลำคาญแต่ว่ากำลังใจของเราบรรดาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมันชินกับการพุ่งสั้นลำคาญมามาก ฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคถ้าปฏิบัติไปถีมันฟุ้งซ่านมากเกินไปก็เลิกียก่อนพักผ่อนให้เป็นสุขเวลาใจสบายยก็เริ่มทําใหม่ถาตมาคิดว่าตอนหัวค่แํแเราเหน็ดเหนื่อยมาจากการงานมาก <c oughs> ควรรักษากําลังใจพอสมควร ถ้านอนภาวนาให้หลับไปได้ยิ่งดีถ้าจะหลับปล่อยให้หลับไปเลยอย่ายั่งตัวไว้เวลาที่ภาวนาอยู่ถ้าจิตไม่ถึงฌานมันจะไม่หลับถ้าจิตถึงฌานมันตัดหลับทันทีและก็ท่านถือกันว่าขณะที่หลับอยู่นั้นจะถือว่าเป็นจิตทรงฌานตลอดเวลาหลับกี่ชั่วโมงก็ตามทรงฌานเวลาเท่านั้น ถ้าเราตื่นมากำลังใจจะมีความสุขหลังจากนั้นก็ภาวนาต่อไปหรือพิจารณาต่อไปจะภาวนาว่ายังไงพิจารณาว่ายังไงเป็นเรื่องความพอใจของบุคลบคลผู้ปฏิบัติให้เรียกเอาตามชอบใจถ้าร่างกายอยากนั่งก็นั่งมันไม่อยากนั่งยังเพียก็นอนนั่งนอนยืนเดินมีผลเสมอกัน นั่งแบบไหนนั่งเก้าอี้นั่งพระเพียบนั่งคาตมัดนั่งห้อยขาก็ได้ทุกอย่างเองกายนอนก็ได้ยิยงก็ได้จงกรมคือเดินก็ได้ตามใจชอบตอนเช้ามดืดทําจิตให้สง,สงบถึงที่สุดอารมณ์จะทรงตัววันทั้งวันวันนั้นกิเลสของจิตจะบาง อาตมาจะไม่ขอพูดว่ากิเลสกิจว่างจากกิเลส <c oughs> หรือว่ากิเลสว่างจากจิตถ้าทําจิตสงัดถึงที่สุดในเวลาเช้าหมดุดให้เต็มอัตราตามความตาม,ามความสามารถที่ทําได้วันนั้นทั้งวันกิเลสของจิตจะบางอารมณ์จะเป็นสุขมากและปัญหาจะพอน่าเกิดขึ้นจะตัดสินใจได้โดยฉับพลันและก็ถูกต้อง นี่เป็นวิธีปฏิบัติแลวข้อสุดท้ายวิจิกิิฉามานิวรห้าประการความสงสัยในผลของการปฏิบัติจงอย่ามีเพราะการที่เรายังไม่ปฏิบัติกิเลสมันมากจะมีอารมณ์อย่างหนึ่งเมื่อปฏิบัติมาแล้วกิเลสมันบางลงจะมีอารมณ์อีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกันอารมณ์จะเบาและมีการคล่องตัวความเป็นทิพย์ปรากฏ หลังจากนั้นนี่เป็นเป็นเปลือกนะที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตให้ทรงพรหมีหารสี่ก็ไม่ขออธิบายมาก 1. จิตมีความรักคนสัตว์ทั่วจัก,กรวาลทั่วโลก 2. จิตมีความสงสารคนสัตว์ทั่วโลกปรารถนาให้มีความสุขถ้าช่วยได้เราช่วยช่วยไม่ได้ตั้งใจจะช่วย สามจิตมีความอ่อนโยนไม่ช้าได้เสียใครเมื่อคนอื่นได้ดีพลอยยินดีด้วยสี่อารมณ์จิตวางเฉยเมื่อเขาเพียงพร้ำเราไม่ซ้ำเติมอารมณ์ทั้งหมดนี้เป็นจุดความดีขั้นขั้นเปลือกเขาวันดาเพื่อนบิสุสมเนรอุบาสิกุบาสิกาจงทรงกำลังใจให้ดี ถ้าทรงกำลังใจได้อย่างนี้แล้วต่อไปเราจะฝึกปุเพนิวาสานุติยานเป็นของไม่ยากแต่ก่อนที่จะฝึกปุเพนิวาสานุติยานก็ถอยหลังไปจุดหนึ่งท่านบอกว่าอุทวกาอย่างบุิธายะเข้าไปในที่สงัดตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันรักษาอารมณ์สมาธิอย่างใดอย่างหนึ่งที่ศึกษามา ว่าการปฏิบัติแบบนี้ต้องหาครูและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้าไม่หาครูสมัยก่อนถ้าแนะนำทำกันเองก็ต้องใช้เวลากันเป็นปีๆไม่ใช่ใช้เวลาเป็นเดือนบางคน10ปี20ปีจึงได้แต่ว่าเวลานี้ถ้าหาครูครูสอนมีเยอะ ไม่ใช่ว่ามีแต่วัดท่าสูงหลายสำนักท่านก็ปฏิบัติกันท่านทำกันในความดีนี่ไม่จะมีที่แห่งเดียวมีทั่วประเทศไทยนอกประเทศไทยก็ยังมีใกล้ที่ไหนไปที่นั่นอย่าลืมมารักษา,ากำลังใจแค่สะเก็ดแค่เเลือกให้ทรงตัวให้ได้นี่วนแค่ระงับเราตัดไม่ได้แน่ แต่พอม,มีหารสีต้องทรงตัวแล้วก็ถ้าอารมณ์เป็นอย่างนี้การเริ่มต้นของสมาธิจะง่ายมากว่าการทรงตัวของจิตแบบนั้นอารมณ์ตามปกติเป็นฌานสมาบัติอย่างน้อยอารมณ์ปฐมชายก็ดำรงอยู่กับใจนี่กำลังอารมณ์ปมทานดำลงกับใจแล้วการปฏิบัติในขั้นปุปเพนิวาสันติยางก็ดี ในทิพยคุยยนก็ดีเป็นของไม่ยากแต่ว่าวิธีปฏิบัติจริงๆองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าท่านทรงจัดตามที่พระองค์ที่ทรงบรรลุมาเพราะในตอนตอน้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปุพเพนิวาสานุสติยากรนุตติยานก่อน <c oughs> องสมเด็จพระพิชจ์ชินวรจจะไม่ใ,ใช่ปุบเผนิวาสารติยานถอยหลังชาติที่เกิดมาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งปุบเพยินวาสารติยานนี้เป็นครูสำคัญสำหรับจิตใจของเราจะทําให้เราไม่เกาะชาติไม่เกาะพบเพราะถอยหลังลงไปเราจะพบว่าคนใดในชาตินี้ที่ก็มีศักดิ์ศรีดีที่สุด รวยที่สุดมีอำนาจวาสนาบารมีดีที่สุดหรือปัญกลางหรือจนเราถอยหลังลงไปเราจะพบว่าเราก็เคยเป็นคนประเภทนี้มาแล้วบางทีเราไปพบสัตว์ฉานที่น่ารักและน่าเกลียดถอยหลังชาติลงไปแล้วก็จะพบว่าเราเคยเป็นมาแล้ว ถ้าถอยหลังลงไปอีกต่ำลงไปเป็นเปรตก็ดีส way, shared, ne, able, Jeremy, possible, ended, ุรกายก็ดีเป็นสัตว์นรกก็ดีเราก็เป็นมาแล้วเป็นเทวดาหรือพรหมก็ดีแล้วก็อย่าทราบว่าเราก็เป็นมาแล้วเป็นไปเป็นมามันเวียนไปเวียนมาอย่างนี้มีสุขบ้างทุกข์บ้างส่วนใหญ่เป็นทุกข์ไม่ใช่สุขถ้าขณะใดไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเวลานั้นเราเป็นสุขขณะใดถ้าไปเกิด เป็นสัตว์นรกเป็นสุรกายสัตย์ฉันเป็นมนุษย์เรามีทุกข์จากนั้นอารมณ์นี้จะเป็นการกําจัดใจของเราเองให้เป็นเหตุไม่ติดชาติไม่ติดภพต่อไปแล้วตัดมานณะทิฏฐิการถือตัวถือต,ต,ตนเป็นผลที่เข้าถึงอนาคามีได้ง่ายขอโทษเป็นผลที่บรรลุมรรคผลได้ง่าย ถ้าเราจะคิดว่ากามาคุณเป็นของดีประเภทไหนล้วงลงไปเห็นว่ากามาคุณเป็นเรื่องน่าเบื่อหน่ายมากเต็ไมไปด้วยความสุขโรรกโซโครกเป็นปัจจัยของความทุกข์ความโกรธความยมบาดเป็นผลเปบริการใด <c oughs> บางครั้งเราต้องตายเพราะความโกรธเราต้องตายเพราะความรักที่เป็นปัจจัยให้เกิดความโกรธ เราต้องตายเพื่อความร่ำรวยที่เป็นให้เป็นปัจจัยให้เกิดความโกรธนี่เราต้องตายเพราะการหวงแหนทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็รวมความการเกิดมานี้ไม่มีอะไรดีความรักก็ดีความแล้วโลภต้องการความร่ำรวยก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีไม่มีดีอะไรเลยถ้าเราหลงการเกิดว่ามันดีอย่อยางนี้เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะไม่มีที่สิ้นสุด อลาบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทคัดเศษหน้านี้ยังไม่พูดถึงวิธีปฏิบัติเพราะว่าวิธีปฏิบัติถ้าพวกเราเราไปจับปุเพนิวาสานิญยานอันดับแรกจะลำบากมากก็จะพูดต่อไปในคัดเศหน้าความจริงปุเพนิวาสานิตยานไยานาณ8เราจะได้ด้วยกำลังของทิพยคุยานเป็นเบื้องต้น ถ้าเราสามารถทำทิญญพยานเบื้องต้นให้เกิดขึ้นเราก็สามารถจะทำจุตูปปาทิยานคือการรู้การตายและการเสดเกิดของสัตว์เจตุริยานบริยานการรู้จิตของคนว่าจิตคิดดีรือคิดเลวมีกิเลสมากและมีเกียริน้อยปุเพนิวาสารติยานสามารถรึกชาติได้ อาตีต่างสิญญาณนเหตุการณ์นในอดีตอน,นาคตต่างสิญญาณนเหตุการณ์นในอนาคตปัจจุปนังทิญาณนเหตุการณ์ปัจจุบันยะถากรรมตายญาณรู้จักผลของกรรมที่ให้โทษและให้คุณอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลามันหมดคัดเสร็จด้านหน้าอีกด้านหนึ่งฟังกันต่อไป ว่าผลของการปฏิบัติในข้างเข้าถึงขัง้นทิพุยญญานที่องค์สมเด็จพระพิตตมาตรทรงจัดว่าถึงแก่นนเป็นเช่นไหนการที่เราได้ปุเพนิวาสานุติญาณสมเด็จพิะิิตมานกล่าวว่าเป็นผู้เข้าถึงกับพีความดีในพระพุทธศาสนาเท่านั้นอรบรรดาญาโยพุทธบริษัททุกท่านเสียงมันก็แย่ <c oughs> กำลังไม่มีเสียอหามีนคอก็ขออําลาบรรดาญาโยงบริษัทก่อนขอบรรดาสาวกโคงองสมเด็ดจพระจินวรทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ปุลผลมีความประสงค์สิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี